กลางป่าลึกอันมืดมิดมีตำนานเล่าขานถึง ประตูน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ซ่อนอยู่หลังม่านหมอกหนา ไม่มีผู้ใดกล้าเข้าใกล้เพราะเชื่อว่ามันถูกปกป้องโดย ภูตเฝ้าประตู สิ่งมีชีวิตลึกลับที่ผู้ใดพบเจอจะไม่มีวันกลับมา ชายหนุ่มผู้รักความสันโดษนาม ก่อน เป็นคนเงียบขรึมไม่ชอบสุงสิงงอกับใครเขาอาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆ ริมขอบป่าวันหนึ่งก่อนได้ยินข่าวลือจากชาวบ้านว่ามีแสงเงาประหลาดปรากฏ ที่บริเวณลึกเข้าไปในป่าก่อนผู้มีความสงสัย เริ่มรู้สึกถูกดึงดูด ด้วยพลังลึกลับเขาจึงตัดสินใจออกตามหาแหล่งที่มาของแสงนั้นแม้จะรู้ว่ามีความ เสี่ยงรออยู่เบื้องหน้า เมื่อเดินทางลึกเข้าไปในป่ากรพบซากสิ่งก่อสร้างโบราณหินแกรนิตใหญ่สลักสัญลักษณ์ที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อนนำไปสู่บ่อน้ำขนาดใหญ่กลางลานหินทันทีที่กรย่างเท้า เข้าใกล้เขารู้สึกถึงลมเย็นวูบพัดผ่านราวกับเสียงกระซิบแผ่วเบาเรียกเขา เมื่อกรก้าวเข้าใกล้บ่อน้ำศิลาหินใหญ่เบื้องหน้า ก็เริ่มสั่นสะเทือนฝุ่นละอองค่อยๆปลิวขึ้นฟ้าเผยให้เห็นประตูน้ำสีดำทมิฬซึ่งถูกปกคลุมด้วยเถาวัลย์ที่ขดพันหนาทันใดนั้นเงาร่างลึกลับปรากฏขึ้นจากความมืดเงาร่างสูงใหญ่ที่เคลื่อนไหวด้วยความเงียบงันในตาสีเขียวเรืองแสงจับจ้องไป ที่กรอย่างไม่ละสายตา เจ้ามาทำอะไรที่นี่ เสียงทุ้มต่ำกังวานขึ้นกรยืนตัวแข็งไม่เคยเห็นสิ่งมีชีวิตใด เช่นนี้มาก่อนมันเป็นภูตที่มีผิวหนังสีดำสนิทราวกับว่ามันผสานเข้ากับเงามืดรอบตัว กลบกลืนความกลัวลงไปแล้วตอบข้ามาเพราะข้าเห็นแสงจากประตูนี้ข้าอยากรู้ว่ามีอะไรอยู่เบื้องหลัง ผู้ตนนั้นหัวเราะเบาๆ เจ้าไม่รู้หรอกว่าประตูนี้นำไปสู่อะไร แต่เมื่อเจ้ามาถึงแล้ว เจ้าจะต้องทำหน้าที่ของเจ้า มันเอื้อมมือไปแตะศิลาหิน รอบประตูเริ่มหมุนเวียนแล้ว แยกตัวออกเผยให้เห็นน้ำที่ไหลวนภายใน เจ้าจะต้องเป็นผู้เฝ้าประตูสืบต่อจากข้า ภูตกล่าวอย่างเย็นชากรพยายามปฏิเสธแต่รู้สึกถึงพลังที่คืบคลานเข้าสู่จิตใจเขา กรพบว่าตัวเองไม่อาจหนีจากบ่อน้ำหรือประตูน้ำนี้ได้ราวกับว่ามีแรงลึกลับบางอย่างดึงดูดเขาไว้เขาพยายามหาทางออกแต่กลับพบว่าทุกย่างก้าวของเขานำกลับมาสู่จุดเดิมภูตเฝ้าประตูยังคงคอยเฝ้ามองอยู่จากเงามืดมันอธิบายถึงหน้าที่ของผู้เฝ้าประตูว่าคนที่ได้รับเลือกจะต้องคอยปกป้องประตูนี้จากผู้บุกรุกซึ่งการเป็นผู้เฝ้าประตูไม่ใช่เพียงแค่การปกป้องแต่มันยังเป็นพันธนาการที่ทำให้ก่อนไม่อาจหลุดพ้นไปได้ ข้าจะไม่มีวันเป็นแบบเจ้าก่อนพูดออกมาด้วยความโกรธแต่ภูตเพียงยิ้มเยาะ เจ้าจะต้องเป็นเพราะเจ้าถูกเลือกแล้วไม่มีใครหนีได้จากพันธนาการของประตูน้ำกระจมอยู่ในความสิ้นหวังในค่ำคืนนั้นเขาได้ยินเสียงสะท้อนจากน้ำเสียงร้องเรียกบางอย่างที่บอกว่าเบื้องหลังประตูนี้มีความลับที่ยิ่งใหญ่รออยู่ กรตัดสินใจว่าหากเขาต้องถูกพันธนาการกับประตูนี้ เขาจะค้นหาความลับที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังมันเขาเริ่มสังเกตการเปลี่ยนแปลงของน้ำในบ่อน้ำ และประตูในทุกวันทุกคืนเสียงกระซิบจากน้ำยังคงดังอย่างต่อเนื่องบางครั้งเสียงนั้นเหมือนเรียกหาบางครั้งก็ดูเหมือนคำเตือน วันหนึ่งกรเห็นภาพในน้ำปรากฏเงาผู้คน ที่พยายามฝ่าประตูน้ำเข้ามาพวกเขาหายไปอย่างไร้ร่องรอยในความมืดมันทำให้เขาตระหนักว่าใครก็ตามที่พยายามเข้ามาหาประตูนี้ จะถูกกลืนกินโดยมัน แต่ในภาพนั้นกรเห็นเงาของตัวเองยืนอยู่เบื้องหลังประตูขณะที่ภูตเฝ้าประตูกำลังเดินจากไปภาพนั้นสั่นคลอนจิตใจของกรเขาเริ่มเชื่อว่าความลับที่แท้จริงอาจอยู่ที่การเปิดประตูน้ำออกและทำลายพันธนาการนี้ให้ได้ กรตัดสินใจเผชิญหน้ากับภูตเฝ้าประตูอีกครั้งเขารู้ว่ามีบางอย่างที่มันไม่ได้บอกทั้งหมด เขาเดินเข้าหาประตูและเงาของภูตที่ปรากฏขึ้น ข้ารู้แล้วว่ามีบางอย่างที่เจ้าปิดบัง กรกล่าวอย่างมั่นใจ ข้าเห็นภาพ ข้าเห็นว่าเจ้าต้องการอิสระเช่นเดียวกับข้า ภูตหัวเราะหยัน ข้าไม่ต้องการอิสระ ข้าเป็นเพียงส่วนหนึ่งของพันธนาการนี้แต่เจ้าเจ้าอาจจะทำได้หากเจ้ากล้าพอ ก่อนไม่รอช้าเขาเดินเข้าประตูด้วยความกล้าน้ำเย็นเฉียบที่ไหลวนรอบตัวเขารู้สึกราวกับจะดึงเขาจมลงแต่เขาฝืนทน และเดินต่อไปจนพบกับพื้นที่อีกฝั่งหนึ่งที่นั่นเขาเห็นประตูอีกบานมันเรืองแสงสีทองงดงาม ก่อนผลักประตูนั้นออกและทันใดนั้น ภูตเฝ้าประตูจางหายไปเสียงสะท้อนสุดท้ายของมันกล่าวว่า เจ้าคือผู้ที่จะปลดปล่อยข้า ขณะนี้เจ้าคือภูตเฝ้าประตูคนใหม่ ก่อนยืนอยู่ท่ามกลางความจริงที่เขาไม่อาจหนีพ้น เขาคือผู้ถูกพันธนาการกับประตูนี้แทนที่ภูตนเก่าในที่สุด